บ่วงมุลลาตอนที่ 9.2 หลังจากนั้นไม่นาน คุณพระเดชดำรงกับคุณหญิงจำเนียรรวมถึงขุนเดชาชัยก็ขอตัวออกไปจากเรือนของคุณพระบรรพตทันทีที่ทั้งหมดคล้อยไปได้ไม่นาน คุณพระบรรพตก็เอ่ยถามบุตรสาวด้วยน้ำเสียงเข้มจัด ทำไมหรือทำไมถึงไม่ตอบตกลงกับขุนเดชาชัยหรือแม่บัว เห็นขุนเดชาชัยเที่ยวไปเที่ยวมาที่เรือนนี้เป็นประจำ พ่อนึกว่าเจ้ากับขุนเดชาชัยชอบพอกันเสียอีก ลูกไม่ได้ชอบพอท่านขุนเดชาชัยเกินไปกว่าพี่ชายเจ้าค่ะ แล้วเจ้าวางตัวเช่นไร ขุนเดชาชัยถึงได้ส่งผู้ใหญ่มาทาบทามเจ้า คุณหญิงพวงพกาเห็นท่าไม่ค่อยดี จึงเอ่ยออกมาด้วยน้ำเสียงที่เกรงอกเกรงใจ คนเป็นสามีอยู่ไม่น้อย ใจเย็นๆค่ะเจ้าคุณพี่ เย็นได้อย่างไรไหวแม่พกา หล่อนสอนลูกเยี่ยงไรถึงได้วางตัวเยี่ยงนี้ ถ้าไม่เป็นใจกับคุณเดชาชัย มีหรือคุณเดชาชัยจะให้คุณพระเดชดำรง แล้วก็คุณหญิงจำเนียรมาทาบทามสู่ขอถึงเรือนเช่นนี้ เจ้าคุณพ่ออย่าต่อว่าเจ้าคุณแม่เลยค่ะ ลูกผิดเองที่ทำตัวไม่เหมาะสมปฏิเสธไม่เด็ดขาด เพื่อรักษามิตรภาพ ถ้าอย่างนั้นเจ้าต้องแต่งงานกับคุณเดชาชัย ห้ามบิดพลิ้ว เสียงดังลั่นของคุณพระบรรพตทำให้ร่างบางของแก้วบุหงาสั่นสะท้านเล็กน้อย ด้วยความหวาดกลัว ใครๆในเรือนก็รู้ดีว่าคำสั่งของคุณพระบรรพตถือเป็นใหญ่ห้ามใครขัดคำสั่งแม้แต่นิดเดียว แต่ลูกไม่ได้รักขุนเดชาชัยนี่เจ้าคะ จักให้ร่วมหอโรงโรงกันได้เยี่ยงไร แม่บุหงาอย่าเถียงเจ้าคุณพ่อ แล้วเจ้ารักใคร บอกพ่อมาสิแม่บุหงา คุณหญิงพวงพกาส่งสายตาห้ามปราม ไม่ให้บุตรสาวพูดออกมา แต่แก้วบุหงาทนเงียบอีกต่อไปไม่ไหว หากเธอไม่บอกออกไป เธออาจจะต้องแต่งงานกับขุนเดชาชัยก็เป็นได้ ลูกรักขุนปราบพันศึกเจ้าค่ะ เจ้าคุณพ่อ หน้าไม่อาย เป็นผู้หญิงกลับบอกรักชายอื่นก่อน งามหน้าหล่อนหรือไม่ แม่พวงพกา ลูกสาวสุดที่รักของหล่อน กล้าบอกรักผู้ชายอื่น แก้วบุหงาสั่นสะท้านไปทั้งตัว น้ำเสียงกร้าวของคุณพระบรรพตทำให้หยาดน้ำตาที่เอ่อล้นไหลรินอาบแก้มทันทีด้วยความหวาดกลัว ลูกพูดความจริงเจ้าค่ะ ลูกรักคุณพี่ปราบพันศึก ลูกไม่ได้รักขุนเดชาชัย เจ้าคุณพ่อจะทุบตีหรือต่อว่าลูกว่าหน้าไม่อาย บอกรักผู้ชายอื่นก่อน ผิดจากผู้หญิงที่ได้รับการอบรมมาดี ลูกก็ยอมรับ แต่อย่าบังคับลูกให้แต่งงานกับขุนเดชาชัยเลยนะเจ้าคะ แม่บุหงา อย่าเพิ่งพูดจักยิ่งทำให้เจ้าคุณพ่อเจ้าโกรธ แต่ลูกพูดเรื่องจริง ถ้าเยี่ยงนั้นภายใน3 วัน ถ้าขุนปราบพันศึก พาผู้ใหญ่มาสู่ขอเจ้า พ่อถึงจักเชื่อ แต่ถ้าไม่เจ้าต้องแต่งงานกับขุนเดชาชัย ไม่เยี่ยงนั้น อย่าเรียกว่าพ่ออีก คำสั่งชัดเจนของคุณพระบรรพตทำให้ร่างบางที่สะอื้นไห้ของแก้วบุหงา เงยหน้าขึ้นมองบิดาอย่างวิงวอน จักเป็นเช่นนั้นได้เยี่ยงไร ขุนปราบพันศึกจะมาสู่ขอเธอได้อย่างไร เจ้าคุณพ่อโปรดเห็นใจลูกด้วยเถิดเจ้าค่ะ เสียงสะอื้นไห้ของคนเป็นลูก บาดหัวใจพ่อยิ่งนัก แต่ก็ใช่ว่าคุณพระจะไม่รู้เรื่องในเรือนเสียเมื่อไหร่ ไม่อยากให้พี่น้องต้องมาผิดใจ บาดหมางกัน คนผ่านร้อนผ่านหนาวมาก่อน อ่านสายตาของขุนปราบพันศึกได้อย่างถ่องแท้ว่าแท้ที่จริงแล้ว ท่านขุนปักใจอยู่ที่ใครถ้าแก้วบุหงาออกเรือนไปเสีย เรื่องราวยุ่งยากคงไม่เกิดขึ้น เพราะเห็นสายตาของขุนเดชาชัยแล้ว คงถูกใจแก้วบุหงาไม่น้อย ไม่อย่างนั้นคงไม่พาผู้ใหญ่มาทาบทามเฉกเช่นวันนี้หรอก บัวบุหรงชะเง้อมองไปยังห้องของแก้วบุหงา ครั้งแล้วครั้งเล่าก็ไม่เห็นคนเป็นพี่เดินออกมา สีหน้าบัวบุหรงกังวลอย่างเห็นชัดไม่เคยเลยสักครั้งที่แก้วบุหงาจะผิดเวลา ว่าแล้วร่างบางของบัวบุหรงก็เดินไปหน้าห้องนอนของแก้วบุหงา เคาะบานประตูบานใหญ่เบาๆ ก่อนจะเปิดและเข้าไปด้านใน เสียงสะอื้นดังลอยแว่วจากร่างบางที่นอนตะแคงหันหลังให้นั้น สร้างความร้อนใจให้กับคนเป็นน้องมิใช่น้อยหญิงสาวถลาเข้าไปนั่งข้างเตียง แตะมือเล็กกับต้นแขนของแก้วบุหงาเพียงแผ่วเบา ไม่สบายหรือคะเจ้าคุณพี่ น้องเห็นไม่ออกไปรับสำรับค่ำ พี่ไม่เป็นไรดอก เจ้าไม่ต้องห่วง ถ้าเช่นนั้นมีเรื่องอันใด คุณพี่ถึงร่ำไห้เช่นนี้ บอกน้องมาเถิด เรามีกันแค่สองคนนะเจ้าคะ เผื่อน้องจะช่วยผ่อนหนักเป็นเบาได้เจ้าช่วยพี่ไม่ได้ดอกแม่บัว ชีวิตพี่อาภัพนัก น้ำเสียงสะท้านปนเสียงสะอื้น ยิ่งทำให้บัวบุหรงสงสารคนเป็นพี่ยิ่งนัก อย่าร้องไห้ไปเลยเจ้าค่ะ เดี๋ยวจักไม่สบาย น้องเป็นห่วง ไม่สบายก็ดี พี่ไม่อยากมีลมหายใจอยู่อีกต่อไปแล้ว เจ้าคุณพ่อบังคับให้พี่แต่งงานกับขุนเดชาชัย พี่จักแต่งงานกับขุนเดชาชัยได้เยี่ยงไร ในเมื่อพี่ไม่ได้รักขุนเดชาชัยแม้แต่สักนิด เจ้าก็รู้ว่าพี่รักใคร ใช่หรือไม่แม่บัว มือที่แตะต้นแขนของแก้วบุหงาค่อยๆหล่นตกข้างกาย รู้ในความในที่คนเป็นพี่เอ่ยออกมา แก้วบุหงาลุกขึ้นนั่งทั้งน้ำตา มองหน้าบัวบุหรงอย่างวิงวอน ตั้งแต่เกิดมาพี่ไม่เคยขออะไรเจ้าแม้แต่สักอย่างเดียว ครานี้ถือว่าพี่ขอเจ้า เจ้าคุณพ่อบอกว่าถ้าภายใน3 วันขุนปราบพันศึกส่งผู้ใหญ่มาทาบทามพี่ พี่ก็จักไม่ต้องแต่งงานกับขุนเดชาชัย แม่บัวช่วยพี่ได้หรือไม่ แม่บัวจะด่าว่าพี่หน้าไม่อาย พี่ก็ยอมรับ ถือว่าครั้งนี้ช่วยพี่ได้หรือไม่ หัวใจของบัวบุหรงแทบหยุดเต้น มองแก้วบุหงาด้วยน้ำตาคลอตา ลางสังหรณ์บางอย่าง ส่งความเจ็บปวดไปถึงหัวใจของเธอ คุณพี่จะให้น้องช่วยเยี่ยงไรเจ้าคะ ยกท่านขุนให้พี่ได้หรือไม่ ดวงตาของบัวบุหรงเบิกกว้าง มองแก้วบุหงาอย่างไม่เชื่อในสิ่งที่เธอได้ยิน น้อง น้อง หยาดน้ำตาไหลรินอาบสองแก้ม มองบัวบุหรงอย่างผิดหวัง มือบางเลื่อนไปใต้หมอนก่อนจะหยิบอะไรบางอย่างออกมา เมื่อบัวบุหรงเห็น หญิงสาวถึงกับตกใจ หัวใจหล่นไปกองแทบเท้า คุณพี่ทำอะไรเจ้าคะ ถ้าเจ้ากับคุณพ่อจะบังคับพี่ พี่ก็จักไม่ขอมีชีวิตอยู่อีกต่อไป มีดเล่มเล็กเลื่อนมาที่ลำคอระหง บัวบุหรงถึงกับสั่นสะท้านไปทั้งกาย สบตาเยือกเย็นของคนเป็นพี่ คุณพี่วางมีดลงก่อนนะเจ้าคะ ทำเช่นนั้นประเดี๋ยวพลาดพลั้งไป อาจเกิดเหตุร้ายได้ พี่จักไม่ขอมีชีวิตอยู่ ถ้าแม่บัวไม่รับปากพี่ จักให้พี่กราบแม่บัวก็ได้ หรือแม่บัวไม่รักพี่ เหมือนอย่างที่พี่รักแม่บัว เลี้ยงดูแม่บัวมาอย่างทนุถนอม อย่าค่ะเจ้าคุณพี่ อย่าทำเช่นนั้น ถ้าอย่างนั้น แม่บัวรับปากพี่สิ แม่บัวจักทำตามคำขอของพี่หรือไม่ หยาดน้ำตาไหลรินอาบสองแก้ม บัวบุหรงเช่นเดียวกัน ในหัวอกของเธอเต็มไปด้วยความเจ็บปวด ลังเลสารพัด คิดวนเวียนไปมากับคำร้องขอของคนเป็นพี่ คิดถึงขุนปราบพันศึกด้วยหัวใจที่เจ็บปวด หากเธอตัดสินใจทำในสิ่งที่แก้วบุหงาขอ ขุนปราบพันศึกจะเป็นเช่นไร แล้วถ้าเธอเลือกที่จะทำตามหัวใจของเธอ เธอจะปล่อยให้แก้วบุหงาปลิดชีพตัวเองได้อย่างนั้นหรือ สุดท้ายแม่บัวก็ไม่เลือกพี่ ถ้าเยี่ยงนั้นก็ปล่อยให้พี่ตายไปเถิดแก้วบุหงาถอยหลังไปอีกสองก้าวกดแรงมีดที่ลำคออีกนิดบัวบุหรงแทบถลาเข้าไปห้ามหยาดน้ำตาแห่งความเจ็บปวดไหลรินออกมาไม่ขาดสายเธอตัดสินใจไม่ถูกเจ้าคุณลุงกับเจ้าคุณป้ามีบุญคุณกับเธอยิ่งนักหากเธออกตัญญูมันก็คงไม่ถูกร่างบางของบัวบุหรงทรุดกายลงกับพื้นอย่างหมดแรงก่อนจะพูดออกมาด้วยความเจ็บปวดน้ำตาอาบแก้มสาว น้องยอมแล้วเจ้าค่ะน้องยอมแล้วแม่บัวพูดจริงหรือไม่มิได้ปลดพี่แน่นะบัวบุหรงก้มหน้าลงมองพื้นน้ำตาหยดลงมาอีกดั่งเม็ดฝนก่อนจะพยักหน้าให้กับแก้วบุหงาถ้าเพียงเธอเงยหน้าขึ้นมาเท่านั้นก็จะได้เห็นแววตาที่มีหยาดน้ำตาคลอเต็มสองตาเปลี่ยนแสงวาววับมุมปากบางยกสูงขึ้นอย่างเหยียดเยาะก่อนจะทรุดตัวลงนั่งตรงหน้าบัวบุหรงโอบกอดคนเป็นน้องพร้อมกับร่ำไห้อย่างอาดูรขอบใจเจ้ามากขอบใจที่รักในตัวพี่คุณพี่อย่าทำเช่นนี้อีกนะเจ้าคะน้องเคยบอกคุณพี่ไปแล้วว่าเพียงแค่คุณพี่เอ่ยปากขอน้องจักให้ในสิ่งที่คุณพี่ต้องการแม้กระทั่งชีวิตของน้องเจ้าคุณลุงกับเจ้าคุณป้ามีบุญคุณกับน้องยิ่งนักเลี้ยงดูน้องมาตั้งแต่เล็กน้องรักคุณพี่ประหนึ่งพี่สาวแท้ๆจักไม่มีอะไรอื่นใดเหนือไปกว่าคุณพี่ของน้องเป็นแน่แก้วบุหงามองหน้าบัวบุหรงอย่างขอบใจก่อนจะกอดรัดร่างบอบบางของน้องสาวไว้แน่นสีหน้าแก้วบุหงาเปลี่ยนไปทันทีแววตาทอประกายกล้าวเรียวปากยกสูงเหยียดยิ้มอย่างสะใจเธอรู้จุดอ่อนของบัวบุหรงอย่างดีเพราะเลี้ยงดูกันมาตั้งแต่เล็กถ้าอย่างนั้นนับตั้งแต่นี้แม่บัวห้ามออกไปพบขุนปราบพันศึกอีกไม่ว่าท่านขุนจะขอพบแม่บัวสักเท่าไหร่ก็ห้ามใจอ่อนเด็ดขาดส่วนเรื่องอื่นพี่จักจัดการเองพี่ขอบน้ำใจแม่บัวอีกครั้งพี่รักแม่บัวนะยิ้มเซียวแย้มออกมาเพียงนิดใบหน้าหวานซีดเผือดหัวใจเธอเจ็บปวดยิ่งนักจบสิ้นกันเพียงแค่เท่านี้หยาดน้ำตาแห่งความเจ็บปวดไหลรินออกมาอีกครั้งความรักกับความกตัญญูเธอเลือกถูกต้องแล้วใช่หรือไม่บัวบุหรงคิดอย่างเศร้าสร้อยก่อนจะโอบกระชับร่างบางของคนเป็นพี่แน่นขึ้นเพื่อย้ำให้ตัวเองมั่นใจว่าเธอเลือกถูกแล้ว คิ้วเรียวของสัสชัดย่นเข้าหากัน เปลือกตาบางกระตุกเล็กน้อยกับความฝันที่เกิดขึ้น เปลือกตาบางค่อยๆเผยอขึ้น ความมืดบ่งบอกว่าเธออยู่ในที่เดิม มือเล็กยกขึ้นเช็ดหยาดน้ำตาที่ไหลริน มันเพิ่งสดสดร้อนๆ ความฝันนั้นทำให้หยาดน้ำตาเธอไหลออกมา ราวกับว่าเธอเป็นคนเดียวกับบัวบุหรงอย่างไรอย่างนั้น รู้สึกสงสารในตัวบัวบุหรงนัก ช่วยด้วย ช่วยฉันด้วย น้ำเสียงแหบพร่า พยายามเปล่งเสียงตัวเองให้ดังที่สุด แต่มันก็ดังออกมาเพียงแผ่วเบา อาการแสบคอเกิดขึ้นทันที ฟ้องว่าร่างกายของเธอใช้เสียงมากเพียงใด จนร่างกายต้องประท้วง ใครก็ได้ช่วยฉันที มือบางทุบประตูบานใหญ่อย่างเต็มแรงที่สุด แต่เรี่ยวแรงที่เหลือก็ทำให้เธอทุบได้เพียงแค่แผ่วเบา เธอต้องติดอยู่ในนี้หรือไม่ ไม่มีใครมาช่วยเธอออกไปได้เลยหรือ มือเล็กยังทุบประตูอยู่เช่นนั้น ในขณะที่กมลก็ยังแปลกใจไม่เลิก อยู่ดีๆสัสชัดก็ยกเลิกนัดโดยที่เขาไม่รู้ตัว ไปที่นาตศิละคนที่นั่นก็บอกว่าไม่เห็นหญิงสาวตั้งแต่ตอนกลางวันแล้ว ไปไหนก็ไม่รู้ โทรเข้ามือถือก็ปิดเสียอย่างนั้น จนเขาเริ่มกังวลใจ ร่างสูงเดินลงจากรถ เมื่อจอดสนิทหน้าร้านขายต้นไม้ของสัสชัดเสียงสุนัขเห่าทำให้คนในบ้านเดินออกมาศิรดาเดินออกมาจากบ้านหลังเล็กที่อยู่ถัดจากหน้าร้านทันที เพียงแค่เห็นหน้าว่าเป็นใครมา เท่านั้นคุณศิรดาถึงกับยิ้มกว้าง ตาโก้มาหายายบัวหรือ ครับคุณป้าบัวอยู่หรือเปล่าครับ เมื่อตอนเที่ยงนัดกินข้าวกัน อยู่ดีๆก็ติดต่อบัวไม่ได้ ไปที่นาตศิละ คนที่นั่นก็บอกว่าบัวออกมาแล้ว โทรเข้ามือถือก็ติดต่อไม่ได้ ผมเลยเป็นห่วง ถ้าเขาอยู่บ้านผมจะได้สบายใจ สีหน้าของคุณศิรดาเปลี่ยนเป็นกังวลอย่างชัดเจน หัวใจคนเป็นแม่ห่วงขึ้นมาทันที ยายบัวยังไม่กลับเลย เอ๊ะ ไปไหนกันถึงติดต่อไม่ได้แบบนี้ หรือว่าไปกับคุณปราบภัยครับ คุณศิรดาทำหน้าเหมือนนึกอะไรบางอย่างออก นางเดินกลับเข้าไปในบ้าน ก่อนจะเดินแกมวิ่งออกมา พร้อมกับกระดาษแข็งใบเล็กในมือ นี่เบอร์ของคุณปราบภัย ป้าว่าเราลองโทรไปถาม เพื่อความสบายใจของเราดีไหมกมลพยักหน้าเห็นด้วยอย่างยิ่งกับความคิดของคุณศิรดา ชายหนุ่มเอื้อมไปหยิบกระดาษใบเล็กนั้นมาถือเอาไว้ ก่อนจะใช้โทรศัพท์มือถือของตัวเอง กดหมายเลขที่ปรากฏบนกระดาษนามบัตรนั้น เสียงรอสายยังคงดังเป็นจังหวะ แต่ละวินาทีผ่านไปอย่างเชื่องช้า จนได้ยินเสียงตอบรับดังกลับมากมลจึงยิ้มให้ศิรดาทันที สวัสดีครับคุณปราบภัยหรือเปล่าครับใช่ครับคุณเป็นใครครับผมกมลครับเรียวปากหนาของปราบภัยเม้มเข้าหากันแน่นมือหนายกขึ้นเท้าเอวตัวเองเอาไว้กมลมีอะไรกับเขาถึงได้โทรหาหรือว่าจะโทรมาเยาะเย้ยเล่นคุณมีอะไรกับผมผมกำลังยุ่งอยู่ไม่มีเวลาคุยกับคุณหรอกผมใช้เวลาไม่นานหรอกครับเพียงแค่อยากถามว่าบัวอยู่กับคุณหรือเปล่าบ้าแล้วคุณกมลก็คุณเป็นคนมารับหนูบัวออกไปเองแล้วเธอจะมาอยู่กับผมได้อย่างไรคิ้วหนาของปราบภัยขมวดเข้าหากันอย่างไม่สบอารมณ์ไม่เข้าใจในความหมายที่กมลพูดผมไปรับบัวตอนกลางวันคนงานที่นาตศิละบอกว่าบัวออกไปแล้วผมก็เลยนึกว่าออกมากับคุณโทรเข้ามือถือก็ไม่รับเพียงเท่านั้นปราบภัยถึงกับตัวแข็งถ้าสัสฉัตรไม่ได้ไปกับกมลแล้วหญิงสาวออกไปกับใครหรือว่าเพื่อนคนอื่นเธอไปกับเพื่อนคนอื่นหรือเปล่าแต่บัวนัดผมเอาไว้ถ้าเปลี่ยนนัดก็น่าจะบอกกันบ้างมือถือก็ติดต่อไม่ได้หัวใจของปราบภัยเต้นแรงเมื่อนึกถึงคำพูดของกมลถ้าเช่นนั้นสัสฉัตรจะไปไหนหรือว่ามีอันตรายเพียงเท่านั้นร่างสูงของปราบภัยก็ชาไปทั้งร่างพยายามปรามตัวเองไม่ให้คิดไปไกลกว่านั้นแล้วที่บ้านล่ะครับบัวอาจจะกลับบ้าน ตอนนี้ผมอยู่ที่บ้านบัวคิดเหมือนคุณนั่นแหละว่าบัวอาจจะกลับบ้านแต่ก็ไม่ใช่สีหน้าปราบภัยเต็มไปด้วยความกังวลก่อนจะรีบบอกกมลไปด้วยน้ำเสียงร้อนรนถ้าอย่างนั้นเดี๋ยวผมกลับไปดูที่นาตศิละอีกรอบให้แน่ใจเผื่อมีหลักฐานอะไรบางอย่างไปเจอกันที่นาตศิละเลยแล้วกันครับเดี๋ยวค่อยคิดกันว่าเราจะทำยังไงต่อยังไม่ทันพูดจบด้วยซ้ำเมื่อปราบภัยตัดสายตัวเองทิ้งร่างสูงเดินแกมวิ่งออกไปที่รถยนต์ส่วนตัวทันทีไม่นำพาต่อเสียงเรียกมารดาด้วยซ้ำตอนนี้หัวใจของปราบภัยคิดถึงแต่สัสฉัตรนึกภาวนาอย่าให้เกิดอันตรายใดๆกับหญิงสาวอีกเลยว่าแล้วก็นึกโกรธตัวเองที่กล่าวโทษหญิงสาวก่อนหน้านี้ปราบภัยเหยียบคันเร่งให้มากกว่าเดิมอยากจะหายตัวให้ได้ด้วยซ้ำเพราะตอนนี้หัวใจของเขาลอยไปอยู่ที่นาตะเสียแล้ว